สวัสดีครับกระแสข่าวดัง มาแล้วครับ เคลียร์ทุกปมแตงโมคุยกับโตโน่ช่วงสุดท้ายชีวิต ปมคาใจเรื่องพ่อแฟน เรื่องแปลกมากความปรารถนาที่แตงโมอยากได้ เคลียร์ทุกปมแตงโมคุยกับโตโน่ช่วงท้ายชีวิต ปมคาใจเรื่องพ่อแฟน นิกกี้ณฉัตรเผยคลิปเปิดเรื่องลับแตงโมนิดา ที่ไม่มีใครรู้จากแก๊งเพื่อนสนิทแอนนาทางช่อง YouTube นิกกี้ณฉัตรโดยกลุ่มเพื่อนสนิทแตงโมคือแอนนาฮิปโปและพุดเดิ้ลมาเล่าเรื่องราวเพื่อนรักครั้งมีชีวิตโดยบางช่วงบางตอนแอนนาได้เผยว่าเรื่องน่าแปลกมาก ความปรารถนาที่แตงโมอยากได้อยากมีอยากเจอ โมทำสำเร็จหมดเลยก่อนโมจะเสีย อยากเที่ยวกับเบิร์ดแฟนหนุ่มก็ได้ไปภูเก็ตกลับมาก็เสีย แอนนากล่าวอีกว่าก่อนหน้านั้นมีเรื่องโตโน่ติดค้างอยู่ในใจโตโน่ไม่ได้มางานพ่อโสมีอยู่วันหนึ่งล่าสุดไม่นานมานี้เองด้านฮิปโปช่วยเล่าต่อว่าไม่เกิน3 เดือนโมมา swab แต่วันนั้นนางแปลกแต่งตัวดีเลยปกติ swab ก็คือใส่ชุดนอนแล้วมาเลยแต่วันนั้นแต่งตัวดี สิ่งที่เราหันไปเจอคือโตโน่นั่งอยู่แล้วลงรถเจอเลยสิ่งสุดท้ายเขาก็ได้พูดกันคุยกันเคลียร์ปมโตโน่เขาก็พูดว่ายินดีด้วยนะกับรักครั้งใหม่นะโม โมก็บอกว่าโอเคเช่นกันนะพี่ เขายังได้ทักทายในช่วงสุดท้ายแอนนากล่าวว่าเขาได้เคลียร์ทุกปมเขาไม่น่าจะมีห่วงอะไร ฮิปโปยังบอกด้วยว่า แต่เขาแค่มีฝันบางอย่างกำลังจะทำแต่ยังไม่ได้ทำสักทีคือร้องเพลง กำลังติดต่อชินมาช่วยทำเพลงพุดเดิ้ลเล่าว่าเขามาปรึกษาบอกเราร้องเพลงเพราะเขาอยากทำ YouTube ทำ MV แอนนาเผยด้วยว่าแตงโมเคยพูดไม่อยากให้ตายแล้วมาชื่นชม อยากให้มองที่ผลงานที่เขาทำมาตั้งแต่เริ่มจริงๆขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดออนไลน์ และขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับฟังฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจกับช่องกระแสข่าวดังด้วยนะครับ ขอบคุณครับ